ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เพลงไม่มีฟังใดๆทั้งสิ้น
ทำไมเขาไม่มีดนตรีในหัวใจเลยเหรอ
เขาไม่มีค่ะพี่
ไม่
ไม่
ปู
แล้วเคยมี
เจอกันครั้งแรกอะตอนนั่งรถไปด้วยกันอะเปิดข่าว นี่ไม่เข้าใจอะโอ้เปิดข่าวทำไม
เศร้า
และคือช่วงวัยรุ่นมีแบบฟังเพลงเสียงดังๆแบบ
เออ
ไม่มีเลยไม่ไปผับด้วยไม่เคยไปคือ ไม่เคยอะเคยไปแบบ
เออเออ
ตอนที่ เหมือนกับเข้ามหาลัยปีแรกแล้วเพื่อนลองพาไป
พี่ปูน่ากลัวมาก
ครั้งหรือสองครั้งอะไม่เคยไปตลอดชีวิตเลย
ปากมันไปเองอะบุ๋ม
จริง
คือปากมันไปอะ
แป๊บพี่ไม่มีช่วงแบบฟังเพลงใส่หูฟังเสียงดังๆนี้เลยเหรอ
ทำไมค้าง ค้างวะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
เพื่อนปูน่าเล่น
เราต้องมีไหม
ไม่ต้องมีพี่ พี่ไม่มีแบบ
พี่ปูปากมันไปเองไม่รู้ทำ
อ่ะพี่ผม
นะพี่ปูนะ
ไงอะ
พี่พีทฟังเพลงอะไรบ่อยสุดที่แบบ อ่ะสากล
ไม่ฟัง
อยู่บ้านก็ไม่เปิดเพลงเหรอพี่
ไม่ฟังแล้วทำเครื่องเสียงไว้ทำไมก็ไม่รู้
เออ
ดูหนังไว้ดูหนัง
ไม่ได้ดูไม่ฟัง
ใช่ใช่ชอบดูหนังชอบดูหนัง
โล่งใจละ อย่างน้อยยังดูหนังเว้ย อ่า ดูหนังยังเปิดเสียงอยู่ใช่ไหมหรือดูภาพเปล่า
เราคิดว่าเขาได้เสพความบันเทิงบ้างไหม
อันนี้แปลกละอุ้ยพี่พีพาแน็กไปเล่นบ้านดิ
ไม่เอาอะโหเดินไปเงียบทั้งบ้านผมไม่อยู่
บ้านฉันวุ่นวายเหมือนที่นี่เลย
เออฉันรู้
เออ
ใช่ใช่เหมือนกันเป๊ะเลยก็เลยแบบเออสนุกดีสนุกดี
เออเห็นไหม เอามาบ้านนี้
ที่บ้านเงียบมาก
มาบ้านนี้ชอบไหมคะ
เงียบ มากฮะ
มาบ้านนี้ชอบไหมคะ
มาบ้านนี้ก็ชอบครับอยู่บ้านบุ๋มก็ชอบ
เน่ นี่
ถ้าเขาให้มาบ่อยๆก็ดีครับ คราวหน้า
ก็ชอบ
ครับ
ก็ชอบ
ก็แปลว่ากึ่งๆนั่นแหละ
ชอบชอบชอบคราวหน้าจะไลฟ์ในน้ำครับ
อ่า
เออ
พี่พีพูดแล้วนะ
ได้
ใช่ใช่รอให้คนให้มาก่อนนะ
เดี๋ยวผมจะขี่เจ็ตสกีให้แรงที่สุดเท่าที่ผมขี่ได้และลากพี่พีทนั่งบนบ่อ
พี่พีแบบฟิ
พี่พีทรอบหน้าสัญญาพี่พีทต้องนั่งไอ้นี่ด้วยกัน
ว
นั่งอะไรครับ
banana boat
มี banana boat กับโซฟา
โซฟา
ที่นี่มีด้วยเหรอ
เหินเลยพี่พีท
เด้ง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 
พี่ปูน่า
เจ๊
เด้งเด้ง
กลัวมากเลยอ่ะ
เจ๊ โคตรเถื่อนเลยเจ๊เต้น
ได้เลยพี่ปู
เออพี่พีท
บอกแล้วอย่าให้เรียก
แล้วเวลา
ครับ
อย่าเรียกเข้ามา
อ่ะ ขอทราบก่อนกีฬาที่พี่พีทเข้ามานิดหนึ่งพี่กีฬาพี่กลัวพี่ผมอะไรขนาดนั้น
เออ ไม่วันนี้เขาเปิดวาร์ปพี่พีทเหรอ เปิดวาร์ปพี่พีทเหรอ
เปิ ดไปติดตามส่งเพลงให้เขาฟังได้พี่พีทผมถามหน่อยแล้วพี่พีทนี่คือปกติแต่ก่อนกีฬาที่ชอบสุดคืออะไร
วิ่งครับ
เข้ากล้องหน่อยพี่
วิ่งวิ่ง
วิ่ง
ใช่ครับวิ่งมาราธอนอะไรกันอะ
โอ้อ่ะอย่างน้อยยังวิ่งมาราธอนได้แล้วตอนวิ่งเปิดเพลงอะไร
ไม่เปิด
ก็วิ่งเฉยๆไม่ได้เปิด
ไม่เปิด
วิ่งมาราธอนได้กี่โลพี่
วิ่งได้
10อ่ะ
half
ได้ครับ
ใช่ 21
half คือกี่โล 21โล
21 ใช่ครับ
ต่อเนื่อง
ใช่ใช่
กี่ชั่วโมง
จำไม่ได้ชั่วโมงกว่า
โอ้โห
แบบไม่ต้องมีดนตรีในหัวใจเลย
สุดยอดมองถนนอะไรเงี้ย
ประมาณสองน่าจะใกล้ๆสอง
สุดยอดอย่างน้อยยังเป็นคนแข็งแกร่งสุขภาพดีใครวิ่งได้20โลติดกันเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสุดยอดเพราะว่าหอบไม่กินนี่คือสุดยอดจริงๆ
อะไรนะ จะไม่จำนะ
บางคนใจจะขาดตายพี่วิ่งโลเดียวก็ตายแล้วผมอ่ะไอ้เบ๊ไม่ต้องพูดถึง
จริงเหรอไม่ชอบวิ่งเหรอ
โอ้โหไม่ได้เลยพี่คือคนถ้าไม่ชอบวิ่งเนี่ยก็คือเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
กะละมัง
อะไรอ่ะ
กะละมัง
น้องกำลังมันจะจิก
น่ารักน่ารักน่ารัก
จะจิกอ่ะจะจิกอ่ะ
เจ๊ปูก็เคยผ่านการวิ่งมาแล้ว
มีชุดด้วยเดี๋ยวรอบหน้าเอาชุดมาให้
อ่าใช่พี่ปูไปวิ่งด้วยกัน10 โลมา
ใช่
วิ่งราว พี่ปูได้มากี่เส้น
สิบ
เป็น10 เส้น
อ่ะให้มาดูหน้าคนไม่น่าเชื่อถือหน่อยอ่ะเข้าหน่อยอ่ะ
คราวหน้าคราวหน้า 다음에 준대요.
เจ๊ปูเล่าให้เขาฟังว่าเจ๊ปูตอนติดวิ่งเนี่ยวิ่งกี่วันกี่เดือน เป็นปี
โอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งเป็นปี
ใส่ชุดแบบนักวิ่งเลยนะแต่สิ่งที่ผมเห็นอนาคตละหยุดวิ่งแน่นอน 100% แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือหยุดวิ่งวิ่งนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากใครที่จะคิดการวิ่งได้ระยะยาวเป็นอะไรที่ยากมากจริง
คือวิ่งแล้วมันต้องห้ามหยุดนะพี่
พี่ปูวิ่งเหรอ
อ่ะผมจะ
ใช่
วิ่งไปไหนอ่ะ
บอกให้ วิ่ง
ว่า
ออกกำลังกายชอบวิ่ง
ราว
อ๋อเหรอ
การวิ่งเนี่ยเป็นสำหรับบางคนที่ไม่เคยวิ่งมาตั้งแต่เกิดนะอยู่ดีวิ่งอ่ะมันเป็นสิ่งเสพติดอย่างหนึ่งได้เลยคุณจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเลิกงานอยากไปวิ่งคุณรู้สึกว่าอยากไปวิ่ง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 แต่สุดท้ายพอแป๊บหนึ่งคุณก็เลิกวิ่ง
ใช่ ก็อย่าหยุดไง
อ่ะแล้วหยุดป่ะ
หยุดพอหยุดปุ๊บเริ่มใหม่ไม่ได้ไง
หยุดปุ๊บเริ่มอ่ะมันจะมีคนหยุดแล้วเริ่มใหม่ได้แต่มันต้องใช้เวลาหลายๆปีแล้วกลับมาเริ่มใหม่แต่สุดท้ายก็หยุดอีก
อันนี้ยังเริ่มไม่ได้ไง
อ่ะเริ่มไม่ได้แล้วก็คือไม่ต้องไปพยายามแล้ว
บอกไม่ให้พยายาม
เพื่อนๆอย่าลืมกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใกล้จะเปิดตะกร้าลาบูบูแล้วนะ
ที่ตั้งค่ะ เยอะๆนะคะ
อ่ะเพลง
เยอะๆนะ
อ่ะซ้อม
มาเรามาขายของกันต่อ
เอ้า
อ่ะ
แล้วซ้อมไปตั้งเยอะ
อ้าวเต้นอ่ะเจ๊เต้นโชว์เลย
เอาเต้นเต้นเต้น
เปิดเพลง
อ่าพี่ปูอยากเต้นอ่ะเต้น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 
เอาเต้นเต้น
เราต้องได้
เจ๊เหมือนเขินแต่อยากเต้นเต้นไปเถอะ
พี่ปูน่ารักค่ะ
คือพี่ปูพิมพ์เองด้วยอยู่หลังบ้าน
โอ้
จ่ายตังค์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
บอกให้เพื่อนไปพิมพ์ให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้พี่ปูไปทำอะไรบ้างทำไมถึงมาสายครับ อ้าวอย่าหน้าช็อกดิพี่ <laughs> เป็นเรื่องปกติ
เออ เรามาถึงยังมีคนนอนไม่ตื่นเลย
อะไรผมเพิ่งเข้าไปหลับเมื่อกี้ให้ผมงีบบ้าง
เอาไหนบอกว่าตื่น10 โมง
ไม่ใช่ผมเข้าไปแบบว่างีบ5 นาที10 นาที แต่ไม่ได้งีบหลับหรอกเห็นไหมขนาดคุณปูเปิดประตูมาปุ๊บผมรู้เลยว่าใครเข้ามา เพราะตาผมไม่เคยหลับอยู่แล้วผมเป็นแบบสมองมันหลับไม่ได้ผมก็จะแบบพอพี่ปูเปิดประตูมาผมฟังเสียงออกเลยเสียงใครเดินเสียงอะไรก็บอกพี่ปูผมผ้าปิดตาอยู่ด้วยป่ะจริงป่ะผมผ้าปิดตาอยู่ทั้งหมดนะฮะแต่สิ่งที่ผมเคยอย่างเงี้ยทำมือเงี้ยบอกพี่ปูเข้ามาเลย
ใช่หรอ
ผมคนใช่หูผมแยกออกหมดเท้าใครเท้าอะไรเงี้ยพี่ หูผมเหมือนหมา
พี่เขาบอกว่าพี่พียังไม่เต้นพี่พีเต้นเร็วยอดจะถึงแล้วเร็ว
พี่พีทเร็ว
พี่ปูมาอีกรอบ
พี่ปูเต้นคู่กับพี่พีท
ทำไงนะ
อ่ะให้พี่
แล้ว
เร็ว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 พี่ปูมานำหน่อยมานำหน่อย
ปูเต้นกับพี่พีทเร็ว
ให้กามินนำจะได้เจอสิ่งสวยงาม
มาแบบเมื่อกี้อ่ะ
พี่พีทให้พี่ปูนำจริงๆเหรอคะ
จริงจริงจริง
จริงๆเหรอ
เอาอยากรู้เลย
ไปตามกามินไป
เอากามินไปแล้ว
ตกใจหมดเลย
เอาฟางเรา
ไป
เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
มันตามอะไรขนาดนั้นตกใจ
จริง
นึกว่าจะไปงับใคร
เดี๋ยวพี่ปูจะเต้นให้ดูอีกรอบนึงแล้วรบกวนชำระด้วยนะครับ
ชำระล้างตาค่ะชำระล้างตาที่เห็นไป
ชำระเงินครับ
เนี่ย ตั้งแต่มาอยู่ไทยเนี่ย แรกๆจะสอนผมเรื่องหลังค่อมหลังๆก็ลืมตัวหลังค่อมบ่อยมาก
이렇게 되고 있어요.
그래요? 왜 그러지?
พออายุเยอะขึ้นก็เพลาๆหน่อย
ก็ตามอายุนะพี่นะก็เดี๋ยวผมพาลากแบบสุดชีวิตเลยไม่ต้องห่วงพี่พีทนี่ผมจะลากเป็นพิเศษเลย
แต่จะบอกให้จริงนะว่าไม่รู้จริงๆว่ามันเป็น secret
เผินไปอยู่บนคันดิน
อันไหนอันนี้
จริง
อ่ะก็ไม่ได้แกะจะรู้ได้ไง ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้คือได้ตัวที่พิเศษมาก ตัวนี้คือเปิดมากรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลย
จริงมันแบบขนลุกอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริง
ขนลุกอะไรคุณซื้อทีตัวละ400,000 800,000
ไม่แต่มันไม่ใช่ทุกคนจะได้ไง
โอเค
ปะมันเลิศอ่ะ
โหสุดยอดเลย
ถามกามินบ้างดีกว่าว่ารอบนี้เรามาไลฟ์กันด้วยกันครั้งที่เท่าไหร่สองป่ะคะ
สามแล้ว
ต่อกามินสามใช่ไหม
สามแล้วพี่
เมื่อวานนั้นคุณก็มา
อ๋อ
กระเป๋า
เป็นยังไงสนุกไหม
สนุกดิทุกคนชอบผมได้เป็นคนตามล่าหาคอมเมนต์ไม่ว่าคอมเมนต์จะอยู่ลึกแค่ไหนผมก็ตามไปส่องดู ทุกคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เราได้มาเจอกันอีก ทุกคอมเมนต์บอกว่า
อย่าให้เราได้
อย่าให้เราได้มาเจออีก
อย่าให้
บอกว่าเวลาพี่บุ๋มมากับพี่พีทเนี่ยสนุกแล้วก็จะถามกันเยอะมากว่าพี่พีทจะหยุดยิ้มเวลากี่โมง
พี่พีท
People ask Charlie when พี่พีท stop smile what time Because พี่พีทเนี่ย smile every time every day all day all night ขนาดพี่พีท sleep นะยังยิ้ม You know dream about smile every day everything Tinkerbell พี่พีทวันนี้ต้องขอบคุณพี่พีทพี่บุ๋มมากเพราะเวลาพี่พีทกับพี่บุ๋มมาขายเนี่ยสนุกสนุกแล้วก็แบบผมได้เดินเข้าเดินออกด้วยให้สาวๆขายของกัน
ผมได้อ้วน
และเชื่อผมเด็กว่าถ้าเรายังมาเจอทุกวันพี่พีทจะเปลี่ยนไป
อยากให้เปลี่ยนมากเลยอ่ะ
เราจะได้เห็นพี่พีทอีกแบบหนึ่งเขาจะ
แบบแม็กซ์เซียล
เริ่มพูดเยอะขึ้นกล้าขึ้นต้องบอกกันว่าไม่ได้โกรธผมใช่ไหมเวลาผมจับตัวโยกไปโยกมาเพราะว่าไม่ค่อยมีใครกล้าจับพี่พีทโยกนะครับผม
มือเขาเป็นไรคะ
เขาเป็นคนไม่ฟังเพลงพี่รู้เปล่าว่าเขาไม่ฟังเพลงเลยนะผมเนี่ยรู้มา
หัวจะปวด
เพลงลงเพลงล็อกไม่มีฟัง
ไม่ร้องไห้แล้วนะลูกนะว่า
แล้วถ้าสมมุติว่า จับอยู่ในบ้านเปิดเพลงล็อกดังๆเนี่ยอาการเป็นไง
ไม่รู้เขายังไม่เคยทำเลย
คุณชาลีคุณต้องถามก่อน
ฟังแล้วก็ยิ้ม
คุณต้องถามก่อนว่าเขาไม่ฟังเพลงแล้วเขาร้องเพลงได้ไหมพี่ก็อยากรู้
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะให้เขาร้องเพลงทั้งไลฟ์
ไม่เขาร้องได้ไหมล่ะ
พี่พีทร้องเพลงได้
ผมต้องหาเพลงตลกให้เขาเพลงที่เขาขำทั้งเพลงต้องบอกก่อนว่าผมเชื่อว่าถ้าเปิดเพลงล็อกเขาก็ยังขำซึ่งสิ่งนี้ผมจะบอกให้ว่า
เขาเป็นอะไรอะเขาไม่ปกติอะ ฟัง
เดียวไง
มันอะไร อะไร
ลองลองลอง
เห็นแบบว่าลูกพี่ในแบบว่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อ่น
ใช ใช่
เออไม่น่าเชื่อนะครับ
ชีวิตไม่น่าเลย
เออ
แปลกๆละ
ตอนแรกมารู้จักพี่บุ๋มอะว่าหลุดมาไกลมากแล้วนะ
อืม
พอมาที่เนี่ย
เออ
หลุดโลกไปเลย
รู้จักหลังจากเจอพี่ปูไปนะฮะผมต้องบอกให้ก่อนว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเจอเวลาพี่พีทเขาเป็นใส่สูทแบบ CEO
อ่า
ไม่ใช่แบบนี้นะครับผม
ไม่วันที่แน็กเจอพี่พีทวันแรกยังมาเมาให้พี่ฟังเลยพี่พีทเขาดูสุขุม
สุขุมมากแล้วก็
นุ่มลึก
เวลาถ้าดุก็น่าจะดุมากด้วยอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาใส่แบบ สูทเดินทำงานนี่
เขาชอบทำไงใส่ฉันรู้ป่ะ
ใน
ชอบทำไง
ทำตาอย่างนี้เว้ย แล้วล่าสุดฉันบอกว่าป่ะ เลิกทำตาแบบนี้นะไม่กลัวรู้ยัง
เหมือนเลยผมเฮ้ย you know I'm อันตรายอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยังคิดว่าเป็นละครเมื่อหัวค่ำอยู่
เออ
ฉันไม่แปลกใจว่ะ
มา ว่า
ว่าทำไมถึงหลง
เออ <laughs> เออเออต่อ
ฉันไม่แปลกใจละ
เออ เจ๊บุ๋มวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พี
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทมากขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
thank you
สำคัญสุด
ขอบคุณค่ะ
อยู่ในช่วงขอบคุณกับชาลีอ่ะทำไมอ่ะผมชอบขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูเราเป็นเพื่อนกันอย่างยาวนานแล้วก็คือคอมเมนต์กันสนุกสนานนะครับผมมีความสุขมากๆเวลาได้อ่านได้ฟังนะฮะขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆที่สำคัญวันนี้ผมจะบอกทุกคนว่าผมเขียนคิ้วมาแบบเต็ม
ขอบคุณทุกคนครับ
เออ
อันตราย
อันตรายนึกว่าปิงเกาะคิ้ว คิ้วเต็มนั้นหล่อนะพี่ผมจะบอกให้ ต่อขอให้ทุกคนมีความสุขเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าพรุ่งนี้เราจะมาขายคอนโดกัน
เออ
จริงเหรอ
พี่พีซื้อไหมล่ะ
กดกันให้ไวนะครับ
เล็งคอนโดไว้
ขายคอนโดในนี้เหรอ
ผมจะยกคอนโดมาขายในนี้เลยพี่
โอเคโอเค
เฮ้ยนี่มันปุ่มอะไรอะพี่พีชไปจ้องกล้องก่อน
เออเออ
แล้วปุ่มไหนแล้วปุ่มไหน
ไม่หน้ากล้องเลยนะพี่มันคือปุ่มอะไรน่ะพี่พีชลองมาจ้องพี่พีชผมมาจ้องในนี้ก่อน
เนี่ยเหรอ
นี่มันปุ่มอะไรอ่ะ
อ๋อนี่